อ่าปลาร้าได้หวานนะไม่หวานนะเอารสชาติปลาร้าเลย สี่ไข่หนึ่งม่อนนะคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวปลาร้าแซ่บไม่แซ่บ โอเค
ปุ๊กปุ๊ก
นี่เลยค่ะ เมนูสี่ไข่ตับสุกนะคะ จ้าสวัสดีค่ะ ว่า แอบกระซิบแอบกระซิบ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
สี่ไข่ค่ะไข่ปลาไข่แมงดาหมึกไข่แล้วก็ไข่ปู บวกด้วยหนึ่งแซลมอนใช่ไหมคะบวกกุ้งสดอีกไหมคะ
อืม
เผ็ดได้นะลูก ใครจะเป็นหนูลองยาเจ๊
นี่หนูลองยาด้วย
มาเลยถูกใจไหม แล้วค่อยว่ากันเอาลูกอ่ะ ใส่เลยจ้ะ
ซื้อจูนกันได้
โอเคได้ตามนี้เลยนะ อยากให้ชิมว่าไข่ปลาเป็นไงบ้างคาวไหม
ไม่ข่าวนะครับ
อันนี้ไม่ใช่หน้าม้าเจ๊เนาะ
ของพี่เขาใส่ ข้าวโพดไหลบัวเหรอ
ใช่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวสามอย่างเลย จ้ะวางวางตรงนี้เลยป้าแต๋วขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูไปจ่ายตังค์เอาจ่ายแล้วนี่นาลืมไป ช้อนกี่ชุดคนละชุดเนาะสามคนพอดี แม่จะทันไหมอ่ะ <laughs> ปึ๊บแล้วก็มะม่วง ค่ะแล้วก็
ไม่ขอ
ปึ๊บมา
มึงวางนี่ไหนไม่ขอถ่ายรูปหน่อย
ขอรูปลง YouTube หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ได้นะ
จะยืมตัวในแบบด้วย <laughs> ได้ได้ได้ดูคลิปตัวเองแน่ๆ <laughs> สี่ร้อยห้าสิบค่ะ จ้า รูปค่ะ พี่หนึ่งขอรูปลงรูปหน่อยนะ ร้อยยี่สิบนะลูกธรรมดานะชุดเล็ก จ้ะ อันนี้เป็นปูม้าข้าวโพดมะม่วง ไข่แมงดาข้าวโพด เผ็ดกลางทั้งคู่นะคะลูก หืมแข็ง อืมแล้วใส่กิ๊ก นี่เป็นปูม้าเผ็ดกลาง มะม่วงข้าวโพดนะคะ นี่เลยค่ะ ปูม้าฉ่ำๆกันเลยนะคะ <laughs> ล้นกระปุก นี่จะพิเศษพี่หนึ่งต้องใส่กล่องใหญ่นะใส่กล่องเล็กไม่พอ นี่ค่ะปูม้ามะม่วงข้าวโพดนะคะเผ็ดกลางไม่ล้าร้อยห้าสิบบาทค่ะใช่ ทั้งร้านจัดไปสี่ร้อยเอ่อแปดร้อยห้าสิบบาททั้งร้านเลยนะยกเว้นปูดองอย่างเดียวที่ไม่ได้ใส่ทุกอย่างที่จะใส่หมด จัดแน่น ล้นกระปุกไซส์สามพันนะคะมันจะมีไซส์สามพัน สองพันห้า สามพัน <laughs> ต้องกินแบบว่าจัดแบบบุฟเฟ่อะ
ต้องกินประมาณต้องห้าหกคนแหละ
<laughs> ใช่ใช่หลายๆคนน่ะถ้าคนเดียวหนูไม่หมดแล้วลูก <laughs> แน่นไปหลายวันอ่ะ <laughs> นี่ไข่แมงดาข้าวโพดนะคะ
อืม
แซลมอนแซลมอนนี่ใส่ปลาร้าไหมคะกับปูม้า จ้า นิดเดียวหนึ่งใส่เยอะก็ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> ก็คือทานเปรี้ยวหวานถูกไหมคะเออจะได้ปรุงถูกเพราะเดี๋ยวใส่รสชาติปลาร้าไปมันจะออกเปรี้ยวเค็ม มันจะไม่ถูกจริตกับตัวเราเนาะกินแบบว่ามันจะไม่ได้รสชาติ จะ ร้อยยี่สิบกับร้อยห้าสิบสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ไข่แมงดา มารับแล้วเหรอจ๊ะจ้าเดี๋ยวสักครู่นะ
อืม
ทำยังไงพี่หนึ่ง พี่หนึ่งยังไม่ทำรอก่อนเพราะว่าต่องมันโทรมานานมากเลยนะ
โอเคครับจะผมเดินเดินไปก่อนก็ได้นะ
โทรตั้งแต่ ได้ได้เดี๋ยวแม่ค้าปรุงให้รสชาติให้ถูกใจใส่สามอย่างเลยไหมคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัว ไหลบัวอร่อยนะทานกับแซลมอนอ่ะ อ๋อข้าวโพดกับไหลบัว ไม่เน้นเปรี้ยว <laughs> นี่นะคะปูม้า หายากมากเลยช่วงเทศกาล มันเริ่มเริ่มแบบว่าเหมือนประมาณว่าช่วงนี้ไม่ใช่หน้าปูมันด้วยแหละ ปูมันก็เลยหายากนิดนึง เมื่อวานได้มาห้าโลดีใจมาก <laughs> เพราะวันศุกร์ได้มาสามโลขายแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลย
เพราะส่วนมากเขาจะส่งร้านอาหารกัน
ถ้าตัวเล็กเกินหนึ่งก็ไม่ค่อยเอามาไงมันยำแล้วแบบ มันต้องตำส้มตำอะค่ะตัวเล็กๆอะเนาะ ตำส้มตำแล้วมันจะโอเคกว่ามายำแล้วมันต้องแบบประมาณนี้ค่ะไซส์กลางๆเนี้ย กำลังน่ากิน ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินนะคะเนื้อแต่เนื้อสดนะบอกเลยปูเป็นของหนึ่งอะ แล้วมันน็อกน้ำแข็งเอง แล้วก็บวกด้วยแซลมอนหนึ่งชิ้นนะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะยังมีแซลมอนอีก นี่เลยค่ะ แซลมอนเนื้อแน่นๆ
ใส่วันละตัวเนาะแล้วเดี๋ยวนี้เราใช้วันละตัว
วันละตัว จากวันละตัว แรกๆขายวันหนึ่งสามชิ้น
เดี๋ยวนี้วันละตัว
สามชิ้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ชิ้นไม่ได้นะต้องสั่งยกตัวมันจะได้ถูกเพราะว่าถ้าซื้อชิ้นอ่ะโลละหกร้อยแต่ถ้ายกตัวสองร้อยกว่าบาทตีว่าสามร้อยอ่ะถือว่าครึ่งหนึ่งอ่ะ มันก็ซอฟลง ต้องเพิ่มนิดหนึ่งเพราะว่าหนึ่งทำน้ำยำเพิ่มให้ ไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวปรุงให้ได้เข้ารส <laughs> จะบอกให้ปลาร้านิดเดียวไม่ใช่แม่ค้าให้เต็มที่ เดี๋ยวไม่นัว นี่เลยค่ะ ชิมหน่อยไหมคะ โอเค ข้าวโพดกับไหลบัว สักครู่นะคะคุณพี่ สาวๆแป๊บนึงนะลูก
อืม
ยังไม่ทานเลยนะหนูหนูเพราะเส้นมันเล็กหนูขออนุญาตใส่ไว้ด้านบนให้ นี่เลยค่ะ ฉ่ำๆเลย ปูม้าก็แบบสดมาก นี่เลยนะคะ
อันนี้เขายังไม่ทานเลยนะเราใส่ไว้ข้างบนให้คลุกเอา
ใช่ เราก็เลยใส่ผักอ่าใช่แล้วก็ไหลบัวเส้นมันเล็กไงคะถ้ามันโดนน้ำยำเลยอ่ะมันจะสลดอืม
มันจะไม่กรอบ
แม่ค้าก็ต้องหาวิธีให้แต่ถ้าเส้นใหญ่นี่ยำให้ได้เลย
เดี๋ยว ผมไปขอหน่อย
โอเค ไหลบัวฉ่ำๆ ตายแล้วไหลบัวเหลือสองโลหมดแล้ว เอามาสี่ สองชุดนะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ จ้า แป๊บนะลูกนะแป๊บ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  เดี๋ยวให้ต่ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลืมใช่ไหมอ่ะพูดมาเอาอะไร กุ้งสุกข้าวโพดเผ็ดไหมลูก น้ำปลาร้าไหม ไม่เผ็ดมากปลาร้าป่ะลูก ยักหน้านี่คือได้ใช่ไหมโอเค จ้ะ แซลมอนไข่แดงเค็ม ตกลงเอาไง รวมเลยไหมรวมเลยไหมสามอย่างเลยนะลูกมันก็ประหยัดไปตั้งสามสิบสี่สิบบาท
เดี๋ยวมาดูเมนูน้อง
อันนี้ยำออเดอร์ก่อน
คนหาหยุดแล้วเนาะคนกำลังออกเริ่มเดินแล้ว
ใช่
อย่าให้ตกอีกเลย
เดินเที่ยวช็อปไปก่อนนะข้ามเวลา ขอบคุณมากๆเลยนะคะอุตส่าห์นั่งรถไฟมาหาหนึ่งอ่ะ อ๋อติดใจแล้วติดใจแล้วใช่ไหม
อันนี้นั่งรถไฟมาหาเจ๊หนึ่งเลยครับ
เนี่ยได้
โอ้โห
ดูทุกวัน
ขอบคุณขอบคุณนะครับฝากบอก เอฟ ซี หน่อย
อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริงขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยจ้า
ผมนั่งรถไฟมาเลย
แล้วก็ของสอง กุ้งแซลมอน กุ้งสดไข่ปลา
เอาแซลมอน
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวหนูลืม
ไม่ได้คิดใจคิดในใจ
คิดใจดังมากเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับ
ลูกสาวแซลมอน กุ้งสดหรือกุ้งสุก สุกนะแซลมอนสดนะลูกนะ
เดี๋ยวถามให้แม่ค้าก่อนว่า
กระมังใหญ่อะสองร้อยห้าสิบ
เขาเรียก
ใส่อะไรก็ได้เหรอ
อย่าบอกว่าใส่อะไรก็ได้ ใส่ตามใจแต่แม่ค้าก็คิดตามราคา <laughs> มันมีหลายราคาไงครับเราก็คิดคิดได้หลายราคา
ตั้งนานไม่เห็นมี อยากได้ปลาลงมา
อะไรว่า
หรือว่าเดี๋ยวจะไปดำน้ำให้รอหนูก่อนนะคะ ไปด้วยกัน <laughs> ไข่ กุ้งสดกุ้งสด
ยำ
อย่าเพิ่งสั่ง
อันนี้คือนึกในใจเหมือนกันใช่ไหม
นึกไว้
หรือเราจะกินคนละยำ
แล้วแต่
โอ้บิดกุ้ง
นะลูก
ยำอะไรนะ
นี่เอานี่กับนี่แซลมอนกับ แมงดา
เมื่อวานเราเขารอต้องสองชั่วโมงอ่ะ ผมก็เลยปิดปิดออเดอร์ดีกว่า
ก็จะบอกว่าให้มาเอาสามทุ่มเลยไม่เอาเลย
อ๋อที่พี่โทรมาแล้วผมรับ
ใช่ก็เลยวันนี้ต้องมาใหม่ โทรสั่งได้เหรอจ๊ะ
ของเราตอนนี้แหละ
อ๋อ โทรสั่งได้ครับ
มีส่งไหม
มีมีส่งทั่วประเทศ เข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับ เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากจะมีคนรับหิ้วอยู่ครับ
ถ้าใน แจ๊บอะค่ะแจ๊บแจ๊บคือเขาจะบวกค่าส่ง แล้วก็ราคาตามร้าน
ส่งนนทบุรี
ถ้า
มีหมดครับ
หิ้ว
รับมีรับหิ้วมีรับหิ้ว
หิ้วเขาเขาอยู่เขาอยู่มินบุรีคนหิ้วอะค่ะเขาส่ง
วิ่งกินเลยแค่นี้
ไม่ได้ด่าหนูใช่ไหมคะ รู้สึกสบายใจ
ไปไว้นี่ดีกว่า
กินยำแสบปาก
จะไปหาไอ้แขกวะเนี่ย แขกแขกปากอ่ะ
อ่าอ่าตังหมูเงาะ
เออ ก็ถามมาแล้วขายโล
หนูหนูสวยไม่สู้เจ๊แขกหรอกค่ะหนูยอมให้
พี่รับออเดอร์ครับ
เอา
เออรับออเดอร์เลยลูกหนูดูลูกค้าหน้าร้านด้วย
ของเราไม่ได้จดแต่แม่ค้าเขารับปาก
จ้าเดี๋ยวแป๊บ
ของมาเลย เอายำ สามรอบแล้วแม่ค้าก็ลืม ที่เก็บคุยแล้วร้านค้าเอายำไม่พริกไทยเนี่ย
อุตส่าห์พยายามจะไม่คุยด้วยแล้วยังจะเรียกเราคุยอีก
ฟิลฟิลจดออเดอร์นะหน่อยครับฟิลจดออเดอร์นะผู้ชายหน่อยลูก
เนี่ยต่อนี่ไม่ใช่เหรอ
อันไหนลูก อันนี้รับปากเปล่าแล้ว
อ่าแล้วเปล่าๆแล้วไม่ต้องจดแล้ว
ไม่จดแล้วลูกยำไม่พริกไทยกับปลาแซลมอน
อ่านะนะสั่งแล้วลูกไม่ต้องแล้ว
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ผู้ใหญ่เลย เอาเอาตังค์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 นี่เลยเอาสองอย่างเลย
ไม่ใช่ที่เอาถ้วยเดียวแหละ
เอาอะไรบ้างเอาอะไร
แซลมอนไง
แซลมอน
ใช่ไหม
แซลมอนไข่นี่แล้วก็
ผัดแคงข้าวโพดนะปลาร้าไม่ไอ้กุ้งสุกแล้วไม่ล้านะ อันนี้ข้าวโพดนะ จ้ะ
ยิ่งเงินมาก็ยิ่งหน้าตาไม่ดี หน้าตาเศร้าหมอง ไม่อยากกลับ
บ้านอยู่แค่นี้จะรีบกลับ
หน้าตาเศร้าหมอง ไม่เขาไม่ห่วงอะไรห่วงห่วงตอนเย็นตอนอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ ไป พูดกลับหมด
แต่ว่าแม่ยังไม่เท่าไหร่
แม่ก่อน
เยนันน่ะ
ดังเนี่ย
เย็นนั้นมีแหลกแล้วตอนนี้ ยังไงก็ได้กลับแล้ววันนี้
นั้นน่าเสียต้องที่เลี้ยวไปนั้นแล้วที่ขาออก เริ่มหยิบโทรศัพท์เดินไปเดินมาไม่เดินลงเลนเริ่ม
เอาฟิวใส่ถุงลูก
หน้าหน้า
แรง
ครึ่งสุก
หน้าเปลี่ยนสีแล้ว
ร้อยหกสิบบาท
ตกใจหมด
ปลาร้าไหมครับ
ไม่ล้าครับถามสามรอบแล้ว
<laughs> ไม่ลาแล้วหมดแรงแล้ว
เห็นยืนนานแล้วว่ากลัวจะล้า
นึกว่าล้าใช่ไหม ไม่ล้าครับ
ลงอีกแล้วเหรอ
ลงอีกแล้ว
เขาไม่มีที่ให้นั่งกินเนาะ
นี่ตั้งแต่ ตั้งแต่วิ่งมายังไม่หยุดลงเลยเนี่ย
อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไร
<laughs> ให้เขาเบียก
ไข่แมงดาตัวผู้ตัวเมียจ้ะ
ตัวผู้มีแต่ไข่ใหญ่ค่ะตัวเมียไข่เล็ก
อย่าลืมปลาหมึกน้องนะ
<laughs>
วันนั้นเขาบอกว่ากิโลปลาหมึกดี ทั้งคืนเลยเที่ยวผม พี่คนแรกแม่งไปเกือบครึ่งโลพี่แม่งทั้งคืนเลย
ดีจ้ะสวัสดีครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่พอแล้วนะคะสามไข่กับหนึ่งม่อนนะ
แกเอาอะไรอีก
มีอะไรไหมครับ
ปูม้า
ยังไม่ยังไม่จบ
จะตีกันไหม
ได้หมดค่ะ
ว่าหม้อนี้เจ็ดร้อย
เท่าไหร่แล้วนะพี่
ร้องบขสเลยฮะเจ็ดร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันด้วยเมนูนี้เลยนะครับ
จ๋าว่าอะไรจ๊ะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เพิ่งจะสี่ร้อยห้าสิบเอง
สั่งปูไปตัดก็ทิ้งกับมัน
<laughs>
เราก็ทำศัลยกรรมให้มันดูน่าทานสิคะ
ใช่จ้ะ
มีไข่ด้วยนะ
มันมันตัวนี้เป็นตัวผู้มัน
ที่พี่เขาสั่งไว้
นั่นไงเรารออยู่เนี่ยไปไหนมา
เอาขนมไปให้ลูกค้า
โอเค รอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวทำเลย
พี่ก็เลยไม่กล้าทำเลยกลัวไม่มาใช่ป่ะ
มาแต่กลัวมันเซ็ง
เราก็รู้ใจเลย
ใช่เพราะเราขาประจำ เรามองหลายรอบแล้วไปไหนเนาะ
เอาแซ่บไม่หวาน
ปลาร้า
ไม่ละ
ไม่เอา
ไม่ละเรามีสีนะ
เฮ้ย
สีล้าแล้ว
<laughs>
หน้าด้วยอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยกินปลาร้า
ดูหน้าด้วย
แซ่บแซ่บแต่ไม่หวาน
แซ่บแต่ไม่หวาน
เอาหนูหรือแสบ
หอมตาลให้ผมพิเศษเลยนะเพราะผมกินหวาน
ไม่หวานมากอ่ะเพราะว่าแม่ค้าเขาหวานแล้ว
เหงื่อหนูเค็มปิดเลยนะ
เอาละ
นี่พี่ก็ใส่ไหลบัวมะม่วงนะพวก
แม่ค้าไม่แถมไข่แดงเค็มไปให้ลูกนึงเหรอ
ไม่คิดว่าแม่ค้าจะขาดทุนบ้างเหรอคะ อ่า
แต่อาได้นะ
รอ รอตั้งนาน
เอาหวานให้เขาอีกนิดนึงก็ได้
เอาได้ได้นั่นแหละเอาที่สบายใจ
ได้ ได้ค่ะ แต่ไม่ต้องหวานมากหนูเพิ่มให้อีกนะ
ได้ นิดนึง เออนั่นแหละเขาจะได้สบายใจ เพราะว่าเขาเป็นคนออกตังค์
โอ้ย รู้สึกดีพูดอย่างนี้เนาะ
ขอรอด้วยนะ
จ้า
เป็นคนที่
น้ำเยอะ
เป็นคนที่ดวงดีมากเลยวันนี้รู้สึกยังไง ลืมหยิบกระเป๋าตังค์
อ้าวไม่เป็นไรโอนได้
โคตรรังเกียจเลยแบบนี้
โอนได้ไม่ต้องกลัว
ใช่ค่ะเลขที่บัญชีพร้อมเอาบัญชีอะไรดีคะ ทุกธนาคารมีหมด ขอให้มีตังโอนให้หนูอย่างเดียว
ใช่ สำคัญไม่มีตังค์นี่แหละ
ที่เลือกอยู่สองบัญชีไม่กลาโหมก็มหาไทย
อืม อืมพี่ไปบ่อยเหรอคะ
จ้าไปบ่อย
หนูชักกลัวพี่แล้วเนี่ย
มีแกงส้มไหม
หมดละ
แกงส้มไข่เอาลูกเอา
ไข่ปลา
ให้
ทุกอย่างเลยลูก
เอาอะไรลูก
เพราะว่ามาแต่ตัวเลยลูกเอ้ย
คืออะไรอ่ะ
กี่ชุดกี่ชุดค่ะ
สี่
สี่ชุดลูก
ช้อนเออ
สี่ชุดลูกไม่มีใครไปกับเราเลยใช่ปะ
ไปไหนอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้เขาไปไหนกันหมดแล้วเขาแยกกันไปหมดเลยไม่รู้ว่าใครไปไหน
ขอไว้ตรงนี้หน่อย
นี่เลยค่ะ แป๊บนะสอง
เราไปหาเช่าโรงแรมกินยำไหม
<laughs> อ่าเลย
อ่ะ
หน้าเหมือนมันจะเหนื่อยไงไม่รู้
วันนี้ผมและเจ๊หนึ่งก็ขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ
ยำแซ่บนี่คือปลาร้านะหนึ่งใส่ปลาร้าให้ด้วยโอเค